สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่อง Wisdom Variety กับตอนที่ชื่อว่า คาถาไล่ผีโดยดังตฤณ หลายคนอาจไม่เชื่อเรื่องผีวิญญาณและชีวิตหลังความตาย และเรียกร้องหาข้อพิสูจน์ แต่เมื่อถึงเวลาที่เราต้องอยู่ในความมืดสงัด วังเวง เราก็หลีกเลี่ยงอาการกลัวกันแทบไม่ได้ ไม่แม้กระทั่งคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีก็ตาม ลึกๆแล้วก็ล้วนแต่กลัวผีด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นมันก็เป็นการดีที่เราจะรู้คาถาไล่ผีที่ได้ผลชะงัดไว้บ้าง ในบทความนี้คุณดังตฤณจะมาเฉลยคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านั้นว่าคืออะไร และวิธีปรับตัวปรับใจให้ใช้บทสวดนี้ได้อย่างได้ผลเต็มที่อีก ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่องของเราได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ คาถาไล่ผีโดยดังตฤณ เมื่อจะกล่าวว่าบทสวดบทใดขลัง บทสวดบทใดชุมนุมเทวดามาก บทสวดบทใดไล่ผีได้ชะงัดนัก คนส่วนใหญ่เชื่อคำร่ำลือเช่น ถ้าได้ผลดังใจ ก็บอกว่าเด็ดขาดสมคำร่ำลือ แต่ถ้าไม่ได้ผลขึ้นมา ก็โทษว่าเพราะบทสวดไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่โทษจิตผู้สวดว่าห่วยกิ๊กก๊อกแต่อย่างใด เอาเป็นว่าถ้าอยู่ในย่านผีดุ เจอหลอกหลอนประจำ แล้วหาคาถาแรงๆ คนมักพากันนึกถึงบทสวดยาวๆ สวดดังๆ ฟังแล้วขนลุกชันตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่นึกถึงบทสวดพื้นฐานที่สวดกันอยู่แล้ว เช่น อิติปิโส อิติปิโส มีความขลังตามจิตของผู้สวด จิตของผู้สวดแบ่งได้เป็นสองชนิดหลักๆ คือ สวดแล้วจิตมืด กับสวดแล้วจิตสว่าง จิตมืดเกิดจากการหลับหูหลับตาสวดด้วยความฟุ้งซ่าน หวาดเกรง เต็มไปด้วยโทสะแห่งความกลัว หรือเต็มไปด้วยโลภะแห่งความจะเอาได้ดั่งใจ จิตสว่าง เกิดจากฐานของความเมตตา เป็นผู้มีปกติให้ทาน เป็นผู้มีปกติรักษาศีล หรือให้สุดยอดคือ เป็นผู้มีปกติเจริญสติภาวนา เมื่อเปล่งวาจาสวด ก็ไม่คิดอะไรมากกว่า ถวายพร ถวายคำสดุดีสรรเสริญด้วยอาการบูชาคารวะ กระทั่งจิตรวมเป็นมหากุศลเต็มดวง เหมือนกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสียเอง ด้วยอำนาจแห่งกุศลธรรมที่กลมกลืนกัน เหมาะจะเป็นที่ประดิษฐานของพลังทางพุทธได้ แต่ถ้าตั้งจิตถวายแก้วเสียงเป็นพุทธบูชา จนพลังเมตตาก่อตัวขึ้น เหมือนเกราะแก้ว แผ่รัศมีสว่างอบอุ่นผ่องใส สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือ ความกลัวที่เกาะกุมจิตใจหายก่อน เมื่อความกลัวผีภายในหลุดกระเด็นได้เมื่อใด ผีร้ายภายนอกก็หลุดกระเด็นได้เมื่อนั้น พูดง่ายๆ ถ้าไล่ผีกลัวภายในจิตใจตัวเองได้ก็ไล่ผีของจริงนอกตัวได้ สังเกตเถิด สวดขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องพิทักษ์ ความเห็นแก่ตัวไม่หายไปไหน จิตไม่แผ่ ยังไม่พร้อมหดด้วยอาการกลัวจึงมืด ไม่เหมาะจะเปล่งอานุภาพของอิติปิโส ต่างจากจิตที่สวดถวายพร ขอสรรเสริญคุณวิเศษแห่งพระรัตนตรัย ไม่ได้ตั้งใจขับไสไล่ส่งใคร จิตลักษณะนี้จะแผ่ออกเป็นเมตตา ซึ่งเป็นพลังที่ออกไปในลักษณะผูกมิตร ย่อมยังจิตวิญญาณที่กล้าวกระด้างให้ใจอ่อนลง อย่างที่หลวงพ่อพุทธานิโยเคยกล่าวว่าที่อิติปิโสขลังนัก ก็เพราะอานุภาพของบทสวด ปรุงแต่งจิตผู้สวดให้เกิดเมตตา แผ่เมตตาให้แล้วผีดุที่ไหนก็กลายเป็นมิตรหมด ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนคาถาไล่ผีโดยดังตฤณ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อยากให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์แชร์ว่าอยากให้เรานำเสนอบทความเกี่ยวกับอะไรเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Wisdom Variety ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ